เดี๋ยวเราพักอีกแป๊บเดียวไปดูแก๊งนี้หน่อย ไปดำนา ต้องดำขนาดนี้เลยเหรอ นี่แหละถึงจะเรียกว่าดำนาของจริง แล้วเขาทำไปกันเพื่ออะไร เดี๋ยวกลับตาม เดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ
แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ซันซิล Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ซันซิล Natural
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
หอมไหม
ยิ้มของเธอแค่ครั้งหนึ่งหัวเราะของเธอแค่ครั้งหนึ่งเธอรู้ไหมมีค่าแค่ไหน เธอเป็นคำแนะเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของขวัญ ที่เติมให้ชีวิตฉันสวยงาม
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
คู่ครัวรสดี อาจิโนโมโตะ
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้าพร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่าทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า
ซันไลท์พลัสคลีนแอนด์แคร์แพ็คคู่เพียง 69 บาทที่โลตัสถึง 20 กันยายนนี้
Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกทุกสเต็ปประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม พร้อม Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย แรงล้ำประหยัดครบคำตอบของวันนี้
ยิ่งขยับ กลิ่นตัวก็ยิ่งกลับมา นีเวียเอ็กซ์ตร้าไบรท์ หอมช่วยปกป้องกลิ่นกายนาน 48 ชั่วโมง ด้วยวิตซี 50 เท่า ทั้งหอม ทั้งดูใส ชิดในได้อีก จากนีเวีย
ค้นพบประโยชน์ดีๆ ทุกเช้าแบบใหม่ ดื่มกูลิโกอัลมอนด์โคกะ ให้วิตามินอ e 100%คอเลสเตอรอล 0%เพราะประโยชน์จากไฟเบอร์ ดื่มกูลิโกอัลมอนด์โคกะแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
น้องมิน
พี่สอน
ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ ก็ต้องคู่กับกลิ่นหอม อย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง ง่าย ๆเลยค่ะ น้ำหอมค่ะ มินแนะนำค่ะ น้ำหอม Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริง ๆ ค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมินใช้นะคะ น้องแพนเค้กเขมนิจก็ใช้ น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามี 8 กลิ่น 8 สไตล์ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิน
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
หอมมาก
หอมมากค่ะ วันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อย มิ้นก็จะใช้สีส้ม วันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเราค่ะ
ค่ะ
เราก็จะใช้สีฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันพิเศษ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ Eau de Parfum จริง ๆ นะคะ คือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลยค่ะ เพราะเขามี oil น้ำหอมเข้มข้น 10-20%เลย อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะ ซื้อ 4 ปกติ 1,160 บาท เหลือเพียง 999 บาท แถมเพิ่มให้อีก 4 ได้ไปเลย 8 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 021131177 ภายใน 5 นาทีนี้ มินให้ของแถมอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซื้อ 4 แถม 8 ทั้งหมดได้ไปเลย 12 ขวด จากราคาปกติ 3,480 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ @วิเวียน1ค่ะ @วิเวียน1โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566
ดอนบ้านดอยบอยบ้านทุ่งทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็น
เพราะผิวบอบบางบีมเลือกผ้าอ้อมที่อ่อนโยนที่สุดจาก MamyPoko
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic ชุ่มชื่นด้วย jojoba oil พร้อม Organic Speed Sheet ซึมซับเร็ว อ่อนโยนต่อผิว
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุก2กลิ่น เลือก Richesse สิครับ
มี10 บาทอ่ะ กินอะไรได้
กินวอลไง
วอ10 บาท สุขที่หลายหลากคุ้มค่าราคา happy วอ10 บาท คุ้มค่าราคา happy
จากเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกสู่เซรั่มผิวรอบดวงตา ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluron Eye Serum ด้วย 2.5%ของไฮยาลูรอนและคาเฟอีน พร้อมลูกกลิ้ง3หัวพิเศษ ริ้วรอยดูลดเลือนใน 2 สัปดาห์ ใต้ตาดูกระชับอ่อนเยาว์ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluron Eye Serum
เพราะเราคู่ควร
ไปครับไปดูสีสันการดำนาหน่อยเขาบอกว่ามีถังออกซิเจน มีแว่นดำน้ำ
ไม่ใช่ไปดำน้ำดูปะการังโอ้ยจูด้งตลกตลอด
<laughs> ไปพาไปดูการดำนาแต่บอกเลยไม่ธรรมดาคุณสนุกมากสนุกขนาดไหนไปดูครับ
โอ้
โอ้เป็นไง
ดำนาของจริง
นี่ฮะ
เคยได้ยินแต่เขาลงแขกเกี่ยวข้าว
ใช่
อันนี้ลงแขกดำนาเหรอ
ใช่ฮะ
ดูดิใครไม่ดำต้องดำหมดอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ จับเอาโคลนพอกดำทั้งตัวเลย
มิดปีเลย
นี่แหละ แล้วเล่นกันสนุกแบบนี้ฮะทั้งโคลนทั้งดำนาต้อง